คำถามคือแพลตฟอร์มไหนที่เราควรจะไป ที่มันเหมาะกับธุรกิจเรา สวยกว่า แต่งตัวดีกว่า อย่างเงี้ย คือมันต้องมีความกว่าสักหนึ่งกว่า ถ้าเราจะพูดเรื่องเดิมนะ สวัสดีนะคะ สวัสดี วันนี้หัวข้อที่มิลินจะพูดนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ทำเพจแล้วนะคะทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย แล้วมันไม่ดังอ่ะ มันไม่มีคนดูอ่ะ มันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะคะที่วันนี้ที่จะนำมาพูดนะคะ เพราะว่าพอดีว่ามิลิน coaching คนนะ คือก็ คนที่ coaching นะก็คือว่าเขาจะติดปัญหาหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็คือว่าสิ่งที่นำมาพูดวันนี้เป็นประเด็นที่ติดกันเกือบทุกคนเลยจ้า ติดกันแบบติดกันทุกคนอ่ะ แล้วทีเนี้ยมาดูกันนะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ที่ทำเพจแล้วไม่ดังอ่ะ ไม่มีคนดูเพราะอะไรนะคะ ก่อนอื่นนะมิลินต้องบอกก่อนเลยนะทางสายนี้แล้วกันนะคะซึ่งมิลินเพิ่งมาไลฟ์นะใน TikTok นะคะ ก็คือว่ามิลินน่ะทำเป็นเจ้าของร้านเค้กนะคะ เป็นเจ้าของร้านเค้ก3มิติที่เป็นเค้กที่เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มมูลค่าโดยการเพิ่มงานศิลปะเข้าไป มันก็จะเป็นงานปั้นพวกงานคราฟต์ต่างๆนะคะ แล้วก็ มีทำอสังหาเนาะ แล้วก็มีทำ เป็น ธุรกิจความรู้แล้วกันนะคะ ทีนี้ว่าสิ่งจะบอกว่าเพจอ่ะ คือถามว่าเพจมิลินคนเยอะหรือเปล่านะคะ มิลินเพิ่งมาเปิดเพจเมื่อต้นปีนะคะสำหรับเพจนี้นะคะ แล้วกลายเป็นว่าสิ่งที่มิลินจะบอกก็คือว่าอะไร สิ่งที่มิลินจะบอกก็คือว่าการที่เพจอ่ะมีคนดูเยอะหรือไม่มีคนดูเยอะอ่ะ บางทีอ่ะมันวัดกันที่อะไรคะ ยอด follow มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะ แต่จริงๆแล้วอย่างของมิลินเนี่ยเพจ follow คนไม่เยอะแต่สร้างรายได้แหละได้แล้วนะ อันนี้มิลินมองว่ามันคือผลลัพธ์ที่แท้จริงมากกว่ายอดวิวซะอีกนะ ทีเนี้ยอันนั้นก็คือโอเคเป็นอีกประเด็นหนึ่งแหละ แต่วันนี้นะคะ ใครที่ต้องการความดังและต้องการคนเข้ามาดูเพื่อที่จะได้ตอบโต้กันได้อย่างเงี้ย มาดูนะว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้เพจอะไม่มีคนดูนะคะ สิ่งที่สำคัญกว่าการที่ไม่มีคนดูนะ เพจไม่ดังนะคะ ก็คือการที่ เราไม่รู้สาเหตุ ที่ไม่มีคนดูถูกปะถ้าเกิดเรารู้สาเหตุนะคะว่าคนดูเนี่ยเขาไม่ดูเพราะอะไรหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเรายังหาทางแก้ไขได้ถูกปะแต่ถ้าเราไม่รู้เลยอะค่ะ เราก็จะไปไม่ถูกทิศถูกทางนั่นเองนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร พอเราเข้ามาทำแล้วเราไม่รู้สาเหตุที่มันไม่มีคนดู เราก็เกิดการท้อใช่ปะการนอยหมดกำลังใจไปอย่างเงี้ย มันก็ทำให้กลายเป็นว่าเราล้มเลิกไปก่อนที่เราจะสำเร็จซะอีกนะคะนะ ทีนี้ไปดูกันว่าสิ่งที่เราต้องแย่งชิงกันอะมันมีอะไรบ้าง อันดับแรกคือเราต้องแย่งชิงแพลตฟอร์มกัน แย่งชิงแพลตฟอร์มคือยังไง ด้วยความที่ณตอนนี้มันมีแพลตฟอร์มที่แบบ ที่คนนิยมอะเยอะๆอะมันมีแค่ไม่กี่อันถูกปะแล้วทีเนี้ยเวลาเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะเปิดการมองเห็นให้กับคนที่อะไรคะ ที่เขาคิดว่าคอนเทนต์เขาดีที่คิดว่าคอนเทนต์ดีเพราะอะไรเพราะจริงๆแล้วแพลตฟอร์มเขาไม่ได้ทำคอนเทนต์เองนะพอเขาไม่ได้ทำคอนเทนต์เองแต่สิ่งที่เขาอยากได้คืออะไรสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือการที่ให้คนอยู่กับแพลตฟอร์มเขานานๆเพราะฉะนั้นอะไรคะเพราะฉะนั้น ตัวคอนเทนต์ที่เขาจะเปิดการมองเห็นเยอะๆก็คือคอนเทนต์ที่มี engagement เยอะๆนั่นเองนะพอ เขาเปิดการมองเห็นคนที่จะได้ engagement เยอะๆคือใครคะ คือคนที่เป็นมือเก่าถูกปะเขาทำมาสักพักหนึ่งแล้วเขาเก๋าเกมมากกว่าเขาประสบการณ์เยอะกว่าเขาเทคนิคดีกว่าไอ้คนใหม่นะก็คือแบบพูดจาก็ติดขัด กล้องก็คือเทคโนโลยีก็ยังไม่ได้เทคนิคก็ยังไม่ดีอย่างเงี้ยคือมันก็เกิดการที่เราเนี่ยจะไปแข่งขันกับเขาเนี่ย มันก็เกิดช่องว่างไงมันก็เกิดความแตกต่างเพราะฉะนั้นคนดูเขาก็จะเทไปที่ไหนคะ เทไปที่ช่องที่มีเทคนิคเยอะกว่าเอาคนอยู่อ่ะเอาอย่างเงี้ยคือเอาคนอยู่อ่ะก็คือการที่เราออกมาพูดความรู้ได้หรือถ้าความรู้ไม่ได้นะคะในอาจจะดึงคนได้ด้วยแบบเป็นเรื่องอื่นอาจจะไม่ใช่ value content value เนี่ยคือเอาจริงๆนะมันไม่ใช่เรื่องของความรู้ทั้งหมดเลยนะคะ value นี่เป็นอะไรได้บ้าง value สามารถเป็นได้ทั้งความรู้ ความฮาก็ได้นะความมันความตลกอย่างเงี้ยเป็นได้หมดเลยอันนี้คือเรียกว่า value value ก็คือมีคุณค่าทางจิตใจก็ได้ถูกปะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นความรู้เสมอไปนะจะเห็นว่าบางคนที่ไม่ได้ออกมาให้ความรู้อ่ะออกมาแบบทำเรื่องอื่นๆนะคะแต่เขามีความสนุกอย่างเงี้ยเขาก็สามารถดึงคนดูได้แบบบางทีหลักหลายหมื่นเลยนะเกือบแสนเลยนะบางทีอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกิดจากการที่เขามีคุณค่าทางด้านอารมณ์นั่นเองสิ่งที่ต้องแก้ก็คือการที่ว่ามิลินมองว่านะเน้นปริมาณนั่นเองนะคะเน้นปริมาณก็คือว่า พอเราทำเยอะใช่ปะสมมติว่าเรามาทีหลังแล้วเรายังทำน้อย เกิดอะไรขึ้นคะเกิดการที่เราไม่พัฒนาถูกปะเราไม่ได้เรียนรู้แต่ใน กลับกันนะ ในแง่ที่เราทำเยอะๆอะเราเกิดอะไรขึ้นคะเราเกิดการเรียนรู้ถูกปะเราเกิดการพัฒนาคือเมื่อวานนี้พูดยังไม่ดีวันนี้ก็ดีขึ้นเมื่อวานยังตื่นเต้นอยู่วันนี้ก็ดีขึ้นนะการที่เราทำบ่อยๆฝึกฝนบ่อยๆเรียนรู้ว่าอันไหนดีไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็เกิดการพัฒนาเกิดขึ้นถูกปะทีเนี้ยแล้วสิ่งที่จะช่วยได้นะคะในข้อนี้นะก็คือการที่เราแย่งแพลตฟอร์มแล้วเรามาทีหลังอย่างเงี้ยสิ่งที่มันจะช่วยได้อีก way นึงนะคะก็คือการที่ ในเมื่อเรามือใหม่ใช่ปะมันก็คือการที่อะไร แพลตฟอร์มมันก็มีแพลตฟอร์มน้องใหม่เหมือนกันนะวันนี้มิลินก็ใช้กลยุทธ์นี้นะคะก็คือไปที่แพลตฟอร์มใหม่ซึ่งแพลตฟอร์มใหม่อ่ะเขาก็ต้องการคนที่เข้าไปดูช่องของเขาเหมือนกันเขาก็จะเปิดการมองเห็นเยอะกว่านั่นเองถูกปะในเมื่อช่องนั้นอ่ะมันไม่มีสล็อตว่างให้กับเราแล้วอะค่ะเราก็ต้องพยายามหาช่องทางอื่นถูกปะเพราะว่าอะไรคือข้อดีมันมีนะข้อดีของการเป็นมือใหม่ก็มีข้อเสียก็มีเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปดูอ่ะคือทั้งอะไรคะทั้งข้อดีทั้งข้อเสียเลยถูกปะ พอแพลตฟอร์มมือใหม่อย่างเงี้ยเราก็คือสามารถเข้าไปลองเพื่อที่จะทำให้เราแบบ คือค่าการมองเห็นมันเยอะขึ้นพอเราทั้งฝึกฝนมากขึ้นแล้วก็ไปช่องที่มันค่าการมองเห็นเขาเปิดให้เราเยอะขึ้นนะคะเราก็จะมีโอกาสขึ้นมานั่นเองคล้ายๆกันข้อ2ก็คือต้องแย่งชิงคนดูคำถามคือแพลตฟอร์มไหนที่เราควรจะไปที่มันเหมาะกับธุรกิจเราฮะ แพลตฟอร์มไหนเอ่ยคือแพลตฟอร์มที่มีคนซื้อของเราอยู่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะ เราจะรู้ได้ไงว่าแพลตฟอร์มไหนอ่ะ มีคนซื้อของเรา ก็คือการที่เราต้องไปดูนั่นเองนะคะไปดูไปลองเล่นนะไปลองไปเรียนไปรู้กับมันนั่นเองนะคะเพราะว่า มันก็บอกยากนะว่า ใครจะอยู่ช่องไหนนึกออกปะบางทีอ่ะเราก็ได้ลูกค้าจาก บางแพลตฟอร์มเลยก็ได้อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นแพลตฟอร์มที่คนแห่กันไปอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันซึ่งปัจจัยวันนี้ที่เราพูดถึงอ่ะมันเป็นอีกหนึ่งอย่างเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคือเราโฟกัสกับตรงนี้ก็ได้หนึ่งแต่เราก็อย่าลืมไปโฟกัสกับอีกสิ่งหนึ่งด้วยนะคะซึ่งแบบว่ายอด follow อ่ะมันก็จำเป็นแหละแต่บางทีนะมันก็ต้องดูด้วยว่าเราดึงมาถูกคนหรือเปล่านะข้อที่3ที่ต้องรู้เลยนะคะสาเหตุนะในการที่มันไม่มีคนดูมันไม่ดังมันไม่มีคนดูเกิดจากอะไรได้อีกนะคะก็คือการที่ สิ่งที่เราจะเอามาทำอ่ะคอนเทนต์อ่ะ มันมีคนทำไปหมดแล้ว แล้วไม่พอนะมันมีคนทำไปหมดแล้วแล้วไม่พอนะมันมีคนเสพไปหมดแล้วจ้ะ กลายเป็นว่าเราจะทำเรื่องอะไรเนี่ยมันก็มีคนทำแล้วมันก็มีคนเสพแล้วเพราะฉะนั้นบางทีหัวเรื่องหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยพาดหัวยังไม่ได้มือใหม่อย่างเงี้ยรูปยังไม่ได้พูดยังไม่ได้มันก็ทำให้เราทำไมคะเราก็ ไม่สามารถดึงดูดคนมาได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องแก้นะคะ สิ่งที่จะต้องแก้ในสาเหตุนี้นะคือถ้าเรารู้ว่าเราตกอยู่ในปัญหาข้อนี้อ่ะเราก็จะต้องหาทางแก้ถูกปะนะคะที่เขาเคยพูดไปแล้วเราต้องนำเสนอได้ดีกว่า ในที่นี้ก็อาจจะเป็น ในเรื่องของการที่สนุกกว่า ความรู้เยอะกว่าฮากว่า คนพูดสวยกว่า แต่งตัวดีกว่า อย่างเงี้ย คือมันต้องมีความกว่าสักหนึ่งกว่า ถ้าเราจะพูดเรื่องเดิมนะคะ หรือเราสามารถทำอะไรได้อีก ถ้าเป็นหัวข้อเดิมที่เราจำเป็นต้องพูดจริงๆ เฮ้ยมันเกี่ยวกับสินค้าของเราจริงๆเนี่ย เราก็สามารถทำอะไรได้ เราสามารถใช้หัวเรื่องเดิมแต่เปลี่ยนเนื้อหาได้ถูกปะหรือนะคะ เราสามารถ คงหัวข้อไว้ก็ได้ คิดว่าหัวข้อนี้มันโดนมากๆแล้ว มันจี้ pain point คนได้มากแล้วนะคะ เราก็ เปลี่ยนเนื้อหาใช่ปะอีกใน way กลับกันคงหัวเรื่องไว้เปลี่ยนเนื้อหา หรือคงเนื้อหาไว้เปลี่ยนหัวเรื่องให้มันโดนมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรืออีก way หนึ่งก็สามารถทำแบบนี้ได้ ก็คือการที่เราเปลี่ยนฟอร์มก็ได้ ถ้าใครรู้เรื่องการทำคอนเทนต์อ่ะ คุณจะสามารถดิ้นได้หลายอัน เปลี่ยนฟอร์มก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ที่เราจำเป็นจะต้องพูดอะค่ะ ถ้าเราจำเป็นจะต้องพูด เราก็ใช้เรื่องนี้แหละ แต่เปลี่ยนฟอร์ม ฟอร์มก็คือถ้าเกิดว่าเขาเคยพูดไลฟ์แล้ว เราก็เอามาทำเป็นวิดีโอ เป็นคลิป อย่างเงี้ยที่มีแบบความน่าสนใจมากขึ้น หรือเอามาทำเป็น อัลบั้ม เป็น multi อัลบั้ม ใส่แคปชั่นที่มันโดนกว่า ให้ความรู้เยอะกว่า ความรู้ทันสมัยกว่า อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเป็นการเปลี่ยนฟอร์มของมันนั่นเองนะ วันนี้นะคะ มิลินไปแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาบอกอีกที ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ